พี่ชาญทำอะไรเนี่ย รู้ไหมวันนี้วันลอยกระทงเป็นวันดีด้วยจันทร์ซ้อนจันทร์ด้วยวันนี้พี่อะแล้วเตรียมกระทงอะไรหรือยังนี่ขิงก็ไม่ว่างเลยนี่
นี่แม่กิ้ง
พาไปวะพาไปลอยไหมเนี่ย ไหนกระทงพี่ไหนไหน
ไปเลย <laughs> นี่เลย
ไหนกระทง
นี่ตั้มตังมาเลย
ไอ้ยะ
เลยหวานเจี๊ยบเลยนี่ชมหน้าตาเลยนี่
ไอ้ยะ ไอ้ยะ
เลยนะเห็นไหม ถึงหน้าตาจะโง่นั่นน้องนะ
แต่ไง
แต่แอบเบลยังไง ถึงพี่หน้าตาจะโง่นั่นน้องนะ แต่พี่อยู่ในโหมดกิตเตี้ย
คิด
หวานเจี๊ยบอ่ะ เปรน่ารักไหม
<laughs> แล้วจะได้ไปลอยกี่โมงนี่
เดี๋ยวได้กินปิดร้านก่อนนะ
ไปลอยไหน หลังบ้านเรามีน้ำไหมในคลองอ่ะ มีน้ำไหม
ไม่มีน้ำไปลอยในห้องน้ำเลย เดี๋ยวพี่จะพาไปลอยในห้องน้ำสองคนไปไหม
ไอ้ยะไอ้ยะโอ้ยยะเตรียมกระทงนี่เหมือนตัวเองเลยเนาะน้อยๆอะลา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 อ่ะร้องเพลงลอยกระทงดิไอ้ยะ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  เฮ้ยวันนี้จันทร์ซ้อนจันทร์พี่ชาญ
จะทนใจยังไงไม่เข้าใจ
จันทร์ซ้อนจันทร์ก็คือเป็นตรงกับวันจันทร์แล้วก็พระจันทร์เต็มดวงไง โชคดีนะวันนี้มีสวดมนต์อะไรได้ขอได้
เดี๋ยวได้ปิดร้านก่อนปิดร้าน
ปิดร้านค่อยไปเหรอ
ก่อน ปิดร้าน
สรุปไปลอยไหนเนี่ย
นี่ลอยหน้าหาดวันนี้
ลอยทะเลนะ เอากระทงไปลอยหรือเอาขิงไปลอย
พี่ว่าน่าจะลอยกิ่งไปด้วยนะ ปาก
ไปแอบซุ่มกระทงกระทงไอเราก็นึกว่าหายไปไหนนึกว่าไม่มีกระทงลอย
เดือ
แล้วดูน่ารักจังไปเอามาจากไหนวะเนี่ยน่ารักจังเลยเหมือนตัวเองเลยเนาะ
อะไร
อะไรก็เล็ก
เขาเรียกอะไรนะมูมี่อะไรนะ ตะมูตะมิ
คืออะไร แต่อุ้ยไม่รู้จัก อุ้ยรู้จักตะมูตะมีด้วย โอ้โห
ไอ้มูมี่
อะไรอ่ะลอยลอยกระทงอ่ะ
อ่ะ ไอ้ทิ้งลูกค้าข้าวโอโร
ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญพี่ชานแก้ว
เพื่อน เรากันตรงไหนยังนะครับเราเดี๋ยวดักพักก่อนเดี๋ยวไว้ไปลานก่อน
เพื่อนเพื่อน เดี๋ยวค่อยไปลอยนะคะอ้าว
นะ
you come back อ้าวไม่ใช่คนละคู่
มั่วจริง
เหมือนกันเลยอ่ะไอเราก็นึกว่าคู่เดียวกันไป
เอาไปเดี๋ยวไปดูลูกค้าครับ
เดี๋ยวเราไปดูลูกค้าโอเคค่ะ เดี๋ยวคืนนี้ไปลอยกระทงกันนะทุกคนไปแล้ว